สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Auto Chess นะครับ วันนี้เราจะทำ Challenge นะครับ ใช้ตัวละคร 2 บาทนะครับ เป็นตัวหลักนะครับ วันนี้เราจะได้ประสานอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับ ตัวแรกเราลง Heavy ไปครับผม มาดูครับว่าไอเทมของคลิปชุดที่ 1 เราจะได้ไอเทมอะไรนะครับ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะเล่นสายไหนนะครับ ต้องรอดูว่าตัวไหนจะออกนะครับ โอเคครับ ชนะไปครับตาแรก
Success equals labor
ดูไอเทมกันครับว่า
plus correct way
โอ้ โห ยังไม่มีของ
plus Z.
damage ครับ เฮ้ย มีน้องหอย1ตัวครับ อันนี้ก็น่าสนใจครับ เป็น assassin ครับ
Oh, magic conch shell, what I need to do.
ไปครับลงน้องหอยลงไปก่อนครับ มาดูกันครับว่าคลิปชุดที่2เราจะได้ไอเทมอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาอธิบาย skill ของน้องหอยก่อนนะครับ โดย skill น้องหอยเนี่ยจะเป็นการโจมตีแล้วดูด Attack Speed ของศัตรูนะครับ สูงสุดคือ 15 ชาร์จนะครับ
Inventing it again and again. Oh!
โดยที่ 1 ดาวเนี่ยของน้องหอยจะเป็นการดูดที่ 6% นะครับ แล้วก็ 2 ดาวจะอยู่ที่ 8% ส่วน 3 ดาวเนี่ยอยู่ที่ 12% นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวที่ 3 ครับ เป็นออกนะครับ Orc Hunter ครับ โอเคครับ ดูกันว่าจะได้ไอเทมอะไรครับ น้องหอยจะตีเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วส่วนตัวที่ตีกับน้องหอยจะโดนดูด Attack Speed ทำให้ตีช้าลงเรื่อยๆนะครับ
I'm gonna put an explosive constant here.
ครับ มาดูครับว่าได้ไอเทมอะไรกันบ้าง ดูจากที่ได้มานะครับ จะไม่มีของบวก Attack เลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะทำเป็นกุญแจมือที่เอาไว้ทำแหวนคิระนะครับ ก็โดยที่จะมีลิงนะครับ 1 อัน โอ้ น้องหอยมาอีก1ครับ
Oh, magic.
ซื้อมาก่อนครับ แล้วก็ซื้อซอสแมนครับ ตอนนี้เงินไม่พอที่จะอัพเลเวลครับ เอาเปลี่ยนกับเฮฟวี่ครับ เพื่อเปิดประสานของกำยำหรือว่าออกแดงนะครับ แล้วใส่กุญแจมือกับ Attack Speed ให้กับน้องหอยเรานะครับ ไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่านะครับ แต่เขามี2ตัวครับ แต่เขามี2ดาว1ตัวครับ โอเคครับ ชนะไปครับ
Inventing it again and again.
เจอน้องหอยเราดูด
Oh!
Attack Speed ครับ ตอนนี้ แพนด้าก็น่าสนใจนะครับ วันนี้เราน่าจะเล่นน้องหอยเป็นตัวหลักนะครับ โดยที่ว่าน่าจะต้องมีการเปิดประสานที่เข้าน้องหอยที่สุดก็น่าจะเป็น Assassin นะครับ วันนี้คงเล่น Assassin 9 นะครับ เดี๋ยวมาดูครับ ฝั่งตรงข้ามตอนนี้เราเจอ ก๊อบบิน2ตัวนะครับ แล้วก็เขามีวิสาที่เป็นเทพ1ตัวครับ ไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เหลือ2แต่เราเจอ Heavy ยิง missile ครับ เรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตอนนี้ มาดูกันครับ Heavy มาอีก1ตัวครับ เมื่อกี้เราแพ้เพราะว่า Heavy 2ดาวค่อนข้างจะดีนะครับ โดยการปล่อย skill นะครับ ตอนนี้แพนด้าหินมานะครับ ค่อนข้างดีครับ เปลี่ยนกับแพนด้าธรรมดาออกมาครับ ตอนนี้เราเจอฝั่งตรงข้ามครับ เป็นประสานออกแดงนะครับ ขั้นที่2ครับ 4ตัวนะครับ ดูครับไหวหรือเปล่า ตอนนี้นะครับ 2ตัวสุดท้าย น้องหอยไหวไหม ดูดเรื่อยๆครับ โอเคครับ ชนะไปครับตานี้ เดี๋ยวเราดูรอบต่อ ไปครับว่าเราเจอกับทีมอะไรครับ
Success equals waiter plus correct way plus Z.
ไม่มีอะไรน่าสนใจแต่ตอนนี้ Assassin ของก็บินมาครับ 1ตัว ตอนนี้เราเจอกับฝั่งตรงข้ามที่เป็นก็บิน2ตัวนะครับ แล้วก็ Assassin อีก2ตัวนะครับ มาดูครับว่าไหวหรือเปล่า น้องหอยเราใกล้ตายแล้วครับ ตัวท้ายโอเคครับ ชนะไปครับ เกือบแพ้ครับ
Hey,
ถ้า เจอริป เปอร์ปั่นก็คือแพ้แน่นอน
I'm gonna put an explosive constant here.
น้องหอยขึ้น2 ดาวครับ
I'm coming out.
น่าค่อนข้างจะเด็ดครับ
Feeling worn out?
ตอนนี้เราเปลี่ยนนะครับ
Try electrotherapy.
เอา Storm Shaman ลงไปแทนกับ Hunter ออกแดงนะครับ แล้วสลับตำแหน่งครับ โอเค ตอนนี้เราเจอประสานบีทครับ กับประสานมนุษย์ขั้นที่1ครับ แล้วก็โทขั้นที่1ด้วยเหมือนกันครับ ดูครับ น้องหอยเราเริ่มดูด Attack Speed ครับ ตอนนี้ตีเร็วมากครับ ค่อนข้างตีเร็วนะครับ โอ้โห ชนะไปครับตานี้
My friend will never leave nor die.
รอดู ครับว่าจะมีตัวอะไรมาเพิ่มหรือเปล่า ตอนนี้ Assassin มาเพิ่มนะครับ
You can't get caught if you leave no witnesses.
ตอนนี้ ซื้อ Assassin มาครับ เปิดประสานครับ ตอนนี้น่าสนใจ จริงๆเรามี
Water, my
ก็บิน1ตัวนะครับ ลืมดูนะครับว่าเรามีตัวก็บิน Assassin นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนครับ ตอนนี้เราเจอฝั่งตรงข้ามไม่มีผสานอะไรเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บเขาง่ายๆครับ สบายๆครับ เขามี2ดาวแค่วีนอมตัวเดียวครับ โอเคครับ ชนะไปครับตอนนี้
Inventing it again and again.
มาดูรอบต่อไปครับ
Oh!
ตอนนี้ไม่มีตัวละครที่เราจะต้องเลือกซื้อครับ ก็เก็บตังค์ไว้ครับ ไปครับ รอดูเจอคลิปรอบที่10ครับ มาดูครับว่าไอเทมจะได้ไอเทมอะไรมาครับ ตอนนี้เราเปิดประสาน Assassin ขั้นที่1นะครับ แล้วก็มีแพนด้าครับ แล้วก็ออกแดงครับ ขั้นที่1เหมือนกันครับ
My friend
โอเคครับชนะไปครับ
will never leave
เดี๋ยวมาดูไอเทม ครับว่าได้อะไร
nor die.
Broken Sword มาครับ damage ครับ ตอนนี้ โอเคครับ ใส่ครับ อันนี้จะเป็น เอาไว้ทำดูดเลือดใหญ่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามีประสานชาแมนด้วยนะครับ ทำให้กลายเป็น เพนกวินนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็ ไม่ค่อย ดูแล้วไม่ค่อยแข็งแรงแต่เขามีปีศาจครับ โอเคครับ ชนะไปครับ
My friends will never leave nor die.
ไปครับ ไม่มีอะไรน่าสนใจ แต่พี่ยามมาครับ
My sister.
ซื้อพี่ยามเก็บไว้ครับ
Sorry, Shaman.
แล้วก็ รอดูเจอคู่ต่อสู้ขั้นต่อไปครับ ตอนนี้เราเจอประสานของไนท์นะครับ ของเขาไนท์ ค่อนข้างเยอะนะครับ หลายตัวครับ ไนท์น่าจะขั้นที่2ครับ เกือบขั้นที่3แล้วครับ โอเคครับ 3ตัวสุดท้ายไหวหรือเปล่า โอเคครับ ชนะไปครับ
Success equals labor
มาดูครับว่า
plus correct way
มีอะไรน่าสนใจไหม ไม่มีเลยครับ
plus Z.
ตอนนี้มีเงิน 48 ครับ เดี๋ยวรอเกิน 50 แล้วเราค่อยลงเลเวลครับ ไปครับ ดูครับว่าจะเจอกับทีมที่เล่นประสานอะไรครับ ตอนนี้เราเจอประสานก็บินนะครับ ก็บินขั้นที่1นะครับ แล้วก็จะมีของเครื่องจักรขั้นที่1เช่นกันนะ ดูครับ เขาตัวสุดท้ายครับ เจอหอยแล้วครับ โอเคครับ ชนะไปครับ
<laughs> I'm gonna put an
มาดูครับรอบที่
You
explosive
14 ครับ
childish buffoons
constant here.
ไม่มีตัว น่าสนใจครับ
are not qualified to argue about strategy with me.
เดี๋ยวลงเลเวลไป ก่อนครับ ไปครับ มาดูครับว่าจะเจอประสานอะไรครับ ขายอัพเลเวลดีกว่าครับ แล้ว ลง assassin ไปอีกหนึ่งครับ เป็นพี่ยามนะครับ โอเคครับ มาดูครับคู่ต่อสู้เรา ของเขามีแค่5ตัวนะครับ จากที่ดูแล้วไม่มีประสานอะไรเลยครับ จะขึ้นก็บินมีแค่2ครับ ไม่ถึง3 เปิดประสานไม่ได้
Success equals labor
โอเคครับชนะไปครับ
plus correct way plus Z.
ไปครับ พี่ด้อมมาแต่ไม่น่าใช้ครับ เห็ดมาอีกหนึ่งครับ
Listen and you can hear the sea.
ซื้อเห็ดมาเก็บไว้ครับ ตอนนี้แซนมาครับ
The enemy is no more than a mirage.
ลงเลเวลไปครับ ตอนนี้เจอคลิป รอบที่15ครับ มาดูครับว่าจะได้ไอเทมอะไรครับ น้องเห็ดตีครับ ตัวใหญ่ไป ตอนนี้ก็ค่อนข้าง ได้เปรียบนะ ตอนนี้ครับ ได้มานาคิตันมาครับ เดี๋ยวดูว่าของพิเศษจะเป็นอะไรครับ
Inventing again and again. Oh!
โอ้โห โอเคครับ เอาดาบมาครับ พยายามอีกหนึ่งตัวครับ ตอนนี้เดี๋ยวลงเลเวลไปครับ
Want to defeat Shaman? Defeat me first.
แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่า จะเจอกับทีมอะไรครับ ตอนนี้มีคนไม่เล่นอยู่1ทีมนะครับ ตอนนี้เราเจอประสาน สัตว์นะครับ แล้วก็ hunter ครับ ของเขามี assassin ด้วยนะครับ ตอนนี้ ค่อนข้างผสมมั่วซั่วเหมือนกันครับ ฝั่งตรงข้าม โอเคครับ แต่วันนี้เราตัวละครหลักเป็นน้องหอยของเรานะครับ วันนี้2ดาวเราจะแบกครับ
Again. Oh!
ไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่า เวนอมมาอีกหนึ่งครับ ซอสแมนก็มาอีกหนึ่งครับ ตอนนี้เราพยายามเก็บ assassin ครับ วันนี้จะเล่น9 assassin ครับ โอเคครับ อัพเวลไปตอนนี้เราเลเวล8นะครับ อ๋อ โชคดีได้แพนด้า assassin มาครับ ตอนนี้เราเปิดแพนด้าขั้นที่2ครับ แล้วก็ assassin เนี่ยขาดอีกหนึ่งตัวจะเป็น เปิดประสานขั้นที่2นะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเราเจอกับแก๊งออกแดงครับ หรือกำยำนะครับ ไหวหรือเปล่าครับ ตอนนี้น้องหอยเราตีครับ ดูด attack speed ไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ ชนะไปครับตานี้
<laughs>
ไป ครับดูรอบต่อไปครับว่า
I'm gonna put an explosive constant here.
จะมีอะไรบ้าง เวนอม มาอีกตัวหนึ่งครับ
Ever tried my poison? Guess not, you're still alive.
ตอนนี้ลงเลเวลไปก่อนครับ พยายามจะให้ถึงเลเวล10ให้เร็วที่สุดนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเจอประสานมนุษย์ครับ แล้วก็ โทขั้นที่1ครับ กำยำก็ขั้นที่1ครับ จะลักษณะไหวหรือเปล่า น้องเห็ดดูด attack ครับ ตีครับ ตี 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 ตัวสุดท้ายแล้วครับ หมาเริ่ม หนึ่งครับ นี่แน่ มีทีมแพ้ไป1ทีมครับ โอเคครับ ชนะไปครับตอนนี้
Bending it again and again.
มาดูครับว่าจะมีอะไรอีกครับ
Oh!
พี่ต้อมมาครับ แต่ไม่เล่นนะครับ ตอนนี้ลงเรื่อยไปครับ ตอนนี้ ไปครับ เรามารอดูครับว่าจะเจอกับทีมอะไรครับ ตอนนี้เราเจอปราสาท assassin เหมือนกันครับ แต่เขามี4 assassin ครับ แล้วก็1 beast ครับ โอเค มาดูครับว่าไหวหรือเปล่า น้องหอยเราตีไปครับ เจอแซนครับ stun โอเค แล้วไม่ไหวครับ แพ้ไปครับตานี้ เจอเวนอมครับ มาครับ ไม่มีอะไรเลยครับ สตอมชาแมน ตอนนี้เจอ assassin อีก1ตัวครับ ตอนนี้เราเปิดประสานแมลงครับ โดยเอาพี่ยามออกครับ โอเคครับ เปิดภาษา assassin ขั้นที่2ครับ ไปครับ เจอครับ ดูคลิปชุดที่20ครับ วันนี้จะได้อะไร เดี๋ยวรอดูครับ ได้ กระบองตีเร็วนะ ครับ
I'm gonna put an explosive constant here.
มาดูครับของพิเศษ น่าสนใจคือ Magic Spa นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวใส่ไอเทมครับ อันนี้จะเป็น ใส่ Attack ให้ครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเรา ตอนนี้เราเจอภาษาของ Warlock นะครับ แล้วก็บินนะครับ ไหวหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ แต่ Warlock เขาดูดเลือดครับ ไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่าครับ ตอนนี้เราเหลือ3ตัวสุดท้ายครับ เราไม่มีดูดเลือดครับ โอเคครับ แพ้ไปครับตอนนี้ ไปครับพี่ยามขึ้น2ดาวน้องหอยมาอีก1ครับ
Oh, magic conch shell, what do we need to do?
ลงเลเวลไปครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างเดี๋ยวเปลี่ยนก๊อบบินออกมาครับ แล้วเอาพี่ยาม2ดาวลงไปแทนครับตอนนี้2ดาวเรามีแค่น้องเห็ดกับพี่ยามนะ ตอนนี้ครับ เจอภาษาอะไรเอ่ย ตอนนี้เราเจอ เขาไม่ค่อยเล่นหรือเปล่าครับตอนนี้
My friend will never leave nor die.
เขา แค่เลเวล 8ครับ โอเคครับวีนอมขึ้น2ดาวครับ
Hemlock.
สตอมชาแมนมาอีก 1ครับตอนนี้ลงเวลไปครับ
Thunderbolt not very effective. Try
เดี๋ยวเปลี่ยนเอาเวนอมลงไปครับ Assassin ออกมาครับ ตอนนี้ภาษา Knight ครับ เจอครับฝั่งตรงข้ามภาษา Knight ขั้นที่3แล้วนะครับ โอเคครับ stun ไปครับแซน ตอนนี้ไหวหรือเปล่า น้องหอยเราเรียบร้อยไปแล้วครับตายไปตอนนี้เหลือ2ตัวสุดท้ายแต่เรามีเยอะกว่าครับ หมาหมู่ครับตอนนี้ลุมครับแต่ไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่านะครับเพราะว่า ตัวสุดท้ายเขาฮิวได้นะครับ ไม่แน่ใจไหวหรือเปล่า โอเคไหวไหมเวนอมครับ โอเคสู้เวนอม ลุ้นถ้าเขาฮิวไม่ทันเราชนะครับโอเคครับสูสีครับชนะครับ ตอนนี้
Success equals labor
มารอดูครับว่า
plus correct way
จะมี อะไรมาเพิ่มครับ
plus Z.
ตอนนี้ลงเลเวลดีกว่าครับ กดไปครับตอนนี้เรา จะขึ้นเลเวล10ก็ได้ครับแต่เราไม่ขึ้นครับตอนนี้รีหาตัวครับ ไม่มีตัวน่าสนใจครับ ตอนนี้มันอยู่ที่43นะถ้าเรากดอัพก็เหมือนเสียตังค์ฟรีไป2บาทครับ โอเคครับตอนนี้เราเจอ กับประสาน Hunter ครับ ไหวหรือเปล่าตี เราเหลือ3ตัวสุดท้ายครับ ไม่น่าจะไหวนะครับ โอเคครับแพ้ไปครับตานี้ เริ่มแพ้ครับตอนนี้
I'm not drunk.
วีนอมมาครับตอนนี้เราเลเวล10แล้วนะครับ
Want the secret to creating?
ซื้อ วีนอมมาเซอร์แบบตอนนี้
What's that behind you?
Assassin เราขั้นที่2 ครับ
It's me.
เดี๋ยวค่อยมาดูครับว่าจะเปลี่ยนอะไรครับตอนนี้คลิปรอบที่25ครับ ตอนนี้เงินเหลือ50 บาทครับมาดูครับว่าจะได้ไอเทมอะไรครับ ขายครับ ได้อะไรเอ่ย
Renting again and again.
เดี๋ยวค่อยดูครับดูดเลือดกับคิระครับตัดสินใจ
Oh!
เลือกดูดเลือดก่อนครับตอนนี้เอาดูดเลือดมาไหวครับเดี๋ยวแหวน เดี๋ยวหินทำแหวนคิระเดี๋ยวรออีกตาหนึ่งครับ
I wonder if my assistant would like being a suit of armor.
ตอน คลิปชุดที่ 30 ครับ โอเคครับแซนขึ้น2ดาวครับ
Its course.
ตอนนี้ เรา ค่อนข้างจะ ไม่ต้องใช้นะครับกำยำแต่ก็เอามาไว้ก่อนครับ ตอนนี้ เจอผสานกับวอลล็อกอีกแล้วครับไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่านะครับ ดูจากลักษณะไม่น่าจะไหวนะครับ โอเคครับแพ้ไปครับตอนนี้ เสียดายมากครับเมื่อกี้ถ้าเอาของ
The law of equivalent exchange.
แหวนทำแหวนนะครับของคีระ
I don't think so.
น่าจะโหดกว่านะเพราะว่า
How bad can a little fox
ยิ่งเพื่อนเราตาย damage เราก็ขึ้นนะครับ ตอนนี้เปิดภาษาน Assassin 9ครับตอนนี้ขายกำยำทิ้งหมดครับ ไปครับเจอปราสาท Assassin เหมือนกันครับ ของเขายังไม่ใช่ Assassin 9นะครับ มาดูครับ Assassin เจอ Assassin ครับ ใครจะโหดกว่ากันครับ เราไม่ไหวครับ เขาโหดกว่าครับ เราแพ้ไปครับตอนนี้ ไปครับ รอบที่27ครับ ตอนนี้เราเลี้ยวตันนะครับ ขึ้นเรื่อยๆเลยครับ ไปครับ มาดูครับ ตอนนี้เจอปราสาท Assassin ครับ แก๊งเดิมเมื่อกี้ครับ ปราสาท Assassin กับมีบีทนะครับ ไหวหรือเปล่า ไม่น่าไหวครับ แพ้ไปตามเคยครับ ตอนนี้แพ้รัวๆเลยครับ ไข่ มา1 ใบครับ
I am the Eggman.
ตอนนี้น้องหอยเรา2ดาว2ตัวครับ เสียอย่างเดียวครับ เมื่อกี้ลูกนี้เอา แหวนคิระมาดีกว่าครับ Predator เราคือ2ดาวครับ มาครับ ตอนนี้เราเจอกับกำยำกับ นักเวทนะครับ ภาษานักเวทครับ ไหวหรือเปล่า เขาน่าจะไหวนะครับ ตอนนี้ตัวสุดท้ายครับ โอเคครับ ชนะไปครับ
Success equals labor
เพิ่งตีกลับมาชนะครับตอนนี้
plus correct way
เหลือ6 ทีมสุดท้ายครับ
plus Z.
ตอนนี้เรารีจนตังหมดนะครับ ดูครับ ตอนนี้คลิปครับ มาดูกันว่าจะได้ของที่ ทำแหวนคิระหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้เราพลาดนะครับ เราไปเอาดูดเลือดมาก่อนครับ โดยที่เราไม่เอาคิระนะครับ
Inventing again and again.
โอเคครับชนะไปครับ
Oh!
ไม่มีครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวทำมังกี้ดีกว่าครับ
An assassin needs a creed.
ใช้นิ่ง Assassin มาครับ เอามาเปลี่ยน กับตัวก๊อบบินออกไปครับ ตัว1บาทขายทิ้งครับ ไม่มีประโยชน์ครับ โอเคครับ ใส่ไอเทมให้น้องหอยครับ ไปครับ ตอนนี้เจอภาษา Assassin เหมือนกันครับ ไหวหรือเปล่า ปกติ Assassin ตัวแพงเขาตายไปแล้วครับ เจอน้องหอยเรา ไปครับ ชนะไปครับตานี้
Inventing again and again. Oh!
โอเค เดี๋ยวเงิน20บาท วันนี้น้องหอยจะ3ดาวหรือเปล่าครับ ตอนนี้ตัว2บาทเราก็ค่อนข้างโหดครับ น้องหอยเราครับ เก็บตัวหลังครับ ไหวไหม ดูจากลักษณะไม่น่าไหวนะครับ โอเค ตัวสุดท้ายครับ ไหวไหม ไม่ไหวครับ แพ้ไปครับตานี้ โอเคครับ ตอนนี้รีโลครับ น้องหอย มาอีก 1 ครับ
Listen, you can hear the sea.
ตอนนี้เราต้องการน้องหอยอีกแค่1ตัวนะครับ เพื่อขึ้น3ดาวนะครับ
Nothing is true.
Assassin มาอีก 1ครับ
Everything
ตอนนี้เหลือ 5 ทีมสุดท้ายครับ เจอประสานมนุษย์นะครับ นักเวทครับ โอเค ไหวหรือเปล่า ตอนนี้เขามีพระเจ้าครับ พระเจ้าคือซุสนะครับ ไหวไหม ดูจากลักษณะอาจจะไม่ไหวนะครับ โอเคครับ แพ้ไปครับตอนนี้มีทีมแพ้ครับ เหลือ 4 ทีมสุดท้ายครับ รอบ 4 ทีมสุดท้ายครับ เราดูแล้ว เอาตีกระจายดีกว่าครับ น่าสนใจกว่าครับ ถ้าตีกระจายมันจะได้เจาะเกาะมาอีกอันหนึ่งครับ ตีกระจายให้น้องหอยครับ ใส่เจาะเกาะให้แพนทอมนะครับ ตัว Assassin ตัว 5 บาทครับ เดี๋ยวดูกันครับว่าไหวหรือเปล่า ตรงข้ามเจอประสาน Warlock ด้วยครับ โอ้ไม่ไหวครับ แพ้ไปครับ เลือด HP เหลือ 5 มาดูครับว่าจะสู้ไหวไหม ตอนนี้เหลือ 3 ทีมสุดท้ายครับ ตอนนี้เราเจอเวทไปครับ ตอนนี้ทำเสื้อกันเวทไปก่อนครับ เจอคลิปรอบที่ 35 จะได้ของทำคีระหรือเปล่าครับ ได้เมจิกวาดมาอันนึงครับ
Bending again and again. Oh!
My heart is as hard as rock.
มาดูครับ ไม่มีครับ เสียดายไม่มีครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราทำ
An assassin needs an assassin.
ตัวเกาะครับ ตอนนี้ Assassin เอ้ย
I'm coming out.
น้องหอยมาครับ
Listen, you can listen, you can hear the sea.
ขึ้น 3 ดาวครับผม โอเค เดี๋ยวเราใส่ของให้น้องหอยนะครับ เปลี่ยนจาก Assassin นะครับ ตัวแบกตอนนี้น้องหอยเราแบกแล้วครับ 3 ดาวครับ มาดูครับ เจอประสานกำยำกับนักเวทอีกแล้วนะครับ แต่น้องหอยเราตีกระจายนะครับ ไหวหรือเปล่า แล้วเรามีเกาะครับ นี่ โอ้โห ชิวแล้วครับ ไปครับ ตีขี้เพลินๆครับ
<laughs>
ชนะ ไปครับตอนนี้
I'm gonna put an explosive constant here.
หาครับ รีโหลหาตัวเพิ่มครับ จะมีตัวไหนเพิ่มหรือเปล่า ตอนนี้ก็เหลือ 3 ทีมสุดท้าย ของก็ค่อนข้างเยอะครับ ตอนนี้ เจอประสานนักเวทครับ ผมเจอนักเวทแล้วก็ ก๊อตนะครับ โอเคครับ
My friend will never leave
ชนะไปครับตอนนี้สูสีครับ
nor die.
มีคนแพ้ไป1ทีมครับ ตอนนี้เหลือ 1-1 ครับ 2 ทีมสุดท้ายครับ รวมกับเราครับ ไอเทมครับ ถอนสายฟ้าครับ ใส่ให้ Shining Assassin ดีกว่าครับ ตอนนี้ใส่ของให้ Shining Assassin ครับ โอเคครับ ตอนนี้ เราเจอ นักเวทครับ ไหวหรือเปล่า ค่อนข้าง น้องหอยมีเกาะค่อนข้างโหดครับ โอเคครับ ตัวสุดท้าย ชนะไปครับ
Success equals labor plus correct way
โอเค รอบ สุดท้ายครับมาวัดดวงกันครับว่าจะชนะหรือจะแพ้ครับ
plus Z.
ตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้าย โอเค ตอนนี้เรามีผสานแค่ 3 อย่างนะครับ ก็เป็น Assassin 9 นะครับ 9 ตัวหรือขั้นที่ 3 นะครับ แล้วก็ จะมีแมลงขั้นที่ 1 นะครับ แล้วก็แพนด้าขั้นที่ 1 ครับ โอเคครับ 3 ตัว 2 ตัวท้ายครับ โอเคครับ ชนะไปครับตอนนี้
Again and again. Oh!
ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรา BlackMeetChannel ด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ติดตามเราแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปเราตลอดมานะครับ มีอะไรแนะนำสามารถคอมเมนต์ใต้ คลิปได้นะครับ ขอบคุณทุกความคิดเห็นของทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ